โอเคก็มากับ Survival Game นะ เรามาเล่นเดี่ยวดูบ้างเพราะรู้สึกว่าถ้าเล่นทีมเนี่ยมันต้องแชร์ของกันใช่ไหมแล้วคือเราก็จะขาดแคลนได้นะ ก็โอเคมา เมื่อกี้ลองเล่นเดี่ยวไปแล้วนะ ชนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้จะชนะหรือเปล่าหรือยังไงนะ
ฮัลโหล
โอเคอัดไหมครับอยู่ โอเควิ่งไล่วิ่งไล่อุ้ยโดดพลาด ก็คงต้องปล่อยมันไปนะ ไม่ปล่อยละ คุณได้รับเจ็ดสิบพอนโอเค อาหาร ต้องการอาหารมากจริงๆนะ เอ๊ะเราขึ้นไปข้างบนนั้นดีไหม ปึ๊บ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 นั่นหรอ ทำเซียนเหมือนเรียนมา
เอ๊ะ
เฮ้ยมันมีคนมา มาดีมาดีเดี๋ยวโดดลง <laughs> ดาบไดมอนด์ว่ะ บายพวก
ได้ที่สงสัย ว่างเปล่า อัดนะเธอ อ้าวแกอัดอยู่เหรอ
อัดดี
แล้วเขาก็ร้องเพลงด้วยเนี่ยนะ
ปึ๊บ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 มีหมามาร้องเพลงให้ฟังด้วย
โอ้ยเสียง เสียงเฮียมาก ทำเลยเดินมาสักที เอ๊ะสังหารสิบสี่ชนะหนึ่ง
วิ่ง
เขาสังหารยี่สิบห้าชนะชนะหก
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยมันตามมาอยู่อ่ะเช็ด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 
เฮ้ยไปซ่อนไปซ่อน เอื้อเอื้อเอื้อ
เอ๊ะเรียบร้อย โอ้ดูของมัน ไปละ ไม่เล่นอีกสักตาดีกว่าเนาะ โอเค ไปเล่นอีกสักตาก็น่าจะดี ปึ๊บปึ๊บไอ้เข้าสิ
อ้าวไปแล้วเหรอ
เอ๊ะ ฮะยังยังยังเอ้ยภูไปแล้วแต่ไฟไม่ไปอัดอยู่
อ๋อ
สองหนึ่ง เดี๋ยวนะ เราต้องไปหากล่อง เปิดมาเราไม่ได้อาวุธเลยว่ะเซ็ง อุ้ย โป๊ะเชะ เยี่ยม เข้ายังไงวะ ผู้ของโคตรน้อยเลยนี่พูดที่พูดเลย อู้เหลือสิบคนเลยเหรอ เวรกรรม ดันออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะ น่าจะมีกล่องอยู่ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เหลือแค่เสื้อไอรอนก็น่าจะฟู แต่ก็ต้องมียาด้วยสินะ เอาหลังบ้านนั้นดีกว่า ของดี ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้เว้ย เมื่อกี้เห็นกล่องตรงนี้อยู่ อาฮะอาหารครบใช้ได้ วิ่ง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  มีบนต้นไม้นั้นอีก ตอนนี้ต้องการจำพวกแอปเปิลทองอะไรประมาณนั้น เยี่ยมยอด ตอนนี้เกราะเราก็น่าจะโอเคละ ไปอยู่ไหนกันหมด รู้สึกบริเวณนี้เป็นของเรา <laughs> ไม่ค่อยมีคนมาเลย โอ้โห แค่ได้แอปเปิลทองมาละ จะมีอ้าตรงนั้นมีกล่อง โอ้โห ของเต็มกล่องเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ ของเต็มกล่องเลย กินยาวิ่งซะหน่อย เช็ด โชคดีนะเรากินยาสปีด มาโดนปะวะ เออ เยี่ยมยอด เอ๊ะ เราวนกลับมาที่เดิม น่าจะใช่นะ หรือเปล่า หาหาหา เฮ้ย เอา อีกหกคนเท่านั้น คนหายไปหมดเลยอ่ะ กล่องใหญ่ ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ เออตอนนี้อาหารเหลือเฟือเลยอะนะ ที่ไหนวะ อีกห้าคนเท่านั้น อีกสี่คนเท่านั้นนะที่เราต้องฆ่า <laughs> ของน่าจะถูกเก็บไปหมดแล้วแหละ เหลือแค่รอบรรจุใหม่ แล้วก็ตามค่า ตรงนั้นคือตรงกลางสินะ จะมีใครอยู่ไหมวะ ไม่มีเข็มทิศด้วย ถ้ามีเข็มทิศเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าพวกนั้นหายไปไหนกันหมด อีกร้อยยี่สิบวิวันไอเทมจะบรรจุใหม่ เราควรจะหาที่ซ่อน เพราะว่ามันน่าจะต้องมีคนออกมาหาของตรงกลางก็เป็นได้ ตอนมามาต้องตั้งสติให้ดีนะ ฮะ อีกสิบวิ ชิดชิดชิด มาลุมนี่ว่า ไอหอยหลอดไฟ โอ้ย โอ้ยโอเค โอเค โอเค ก็ ก็แพ้ก็ต้องแพ้ไปเนาะ โอเค บ๊ายบาย